สวนผสมนะครับโฉนด 5 ไร่ขายถูก 3.5 ล้านนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ปลูก แบบระบบมาตรฐานนะครับปลูกแบบชาวบ้านครับท่านผู้ชมครับมีมังคุดมีทุเรียนนะครับ ต้นก็ไม่เสมอนะครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแต่มังคุดเสมอนะครับทุเรียนไม่ค่อยเสมอ นี่ครับเขาปลูกแซมบ้างนะครับ ทุเรียนให้ผลแล้วถึง 40 ต้นนะครับมีมังคุด 150 ต้นหนักไปทางมังคุดนะครับ มีสระมีไฟฟ้า 3 เฟส นี่ครับน้ำครับใกล้ตลาดนายายอาม ใกล้โรงเรียนลำแบรใกล้สะดวกซื้อนะครับ นี่ครับ จุดเด่นคือมีเพื่อนบ้านนะครับขายถูกนะครับ ถึงไม่ค่อยสวยก็ตกแต่งได้นะครับนี่ถนนหน้าแปลงครับท่านผู้ชมครับ พอจะตกแต่งได้นะครับ นี่ครับ ขายถูกนะครับ5 ไร่ 3.5 ล้านนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนล้วน ก็1 ล้านนะครับ บวกลบถ้า 1.5 ล้านขึ้นไปติดค่อนข้าง ติดไปทางแพงแล้วนะครับก็อยู่ที่ความสวยด้วยนะครับ เอกสารโฉนดนะครับ ถ้าไม่ถึงล้านนี้การันตีเลยว่าขายถูกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม